เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าจะทำไงต่อนี่เขาถมทรายประมาณ
ภายหลังจากช่วงเช้ามืดที่ผ่านมามีฝนตกลงมาในพื้นที่ไซต์งานวัดปริมาตรน้ำฝนได้ปริมาณ
เกือบสามพันมิลเมตร ก็ประมาณ
ยี่สิบสาม มิลลิเมตร ส่งผลให้มีน้ำท่วมขังอยู่ภายในหลุมเล็กน้อยในบริเวณที่เป็นแอ่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้อยู่ระหว่างการประชุมเพื่อพิจารณาว่าจะสูบน้ำออกหรือไม่ เนื่องจากกังวลว่าหากสูบน้ำออกจนแห้งอาจจะทำให้ทรายเกิดการสไลด์ตัวค่ะ ส่วนนั่งร้านเหล็กที่เจ้าหน้าที่สร้างค้ำยันอาคารสน.สามเสนเพื่อให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงพบว่าเอ็นเอียงออกจากพื้นอาคารผู้ช่วยศาสตราจารย์ธเนศวีรศิริที่ปรึกษาด้านภัยพิบัติสภาวิศวกรให้ข้อมูลว่าการเอ็นเอียงของนั่งร้านเหล็กไม่ได้เกิดจากการยุบตัวของทรายแต่เจ้าหน้าที่ถอนออกจากเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาหลังจากทำการตอกเสาเข็มสามต้นเข้าที่ใต้อาคารเพื่อเสริมความแข็งแรงเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่าความแข็งแรงของอาคารจะเป็นอย่างไรก่อนที่จะเดินหน้าถมทรายลงไปในหลุมต่อค่ะ ส่วนการจราจรบริเวณโดยรอบจุดเกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นถนนราชวิถีบริเวณแยกซังฮี้ถนนสุโขทัยและถนนนครราชสีมาต่างก็ยังเคลื่อนตัวได้ตามปกติ